เป็นอีกคู่ที่หลายๆ คนต่างพากันลุ้นว่าจะสมหวังกันหรือเปล่าสำหรับสาวจุ๋ยวรัทยานินคูหา และหนุ่มพอร์ชศรัณย์เพราะหลังจากมีกระแสข่าวเมาส์กันเหลือเกินว่าหนุ่มพอร์ชนี่แหละที่จะมาอาสาช่วยดามใจให้กับสาวจุ๋ยล่าสุดทั้งคู่ได้มีโอกาสรับงานอีเวนต์ร่วมกันเป็นครั้งแรก โดยตลอดเวลาจะเห็นได้ว่าทั้งคู่นั้นมีท่าทางสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก จนอดจะสงสัยไม่ได้ว่าความสัมพันธ์ที่บอกว่าเป็นแค่เพื่อนกันนั้นจะจริงหรือไม่ โดยทางด้านฝ่ายสาวจุ๋ยก็แลดูจะแฮปปี้และสบายใจมากที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับหนุ่มพอร์ชอีกครั้ง หลังจากที่คิวไม่ว่างตรงกันมานานแล้ว โดยยอมรับว่าสนิทกันและไม่ซีเรียสถ้าหากจะต้องมีงานคู่ร่วมกันค่ะ
ก็ปกติค่ะคือพอร์ชเนี่ยเขาฮอตอยู่แล้วเขามีข่าวกับทุกคนแล้วเขาสามารถออกงานได้กับทุกคน แต่คราวนี้เป็นแบบโอกาสดีคือแบบว่าจริงๆแล้วคิวก็ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่อะค่ะปกติเวลารับงานอะไรเนี่ยจุ๋ยจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อะค่ะเชื่อใจอยู่แล้วผู้จัดการเขาจะเลือกงานที่ดีที่สุดให้อยู่แล้ว ไม่หรอกจุ๋ยว่ามันก็แบบเหมือนเป็นการทำงานอะไรเงี้ยดีใจด้วยซ้ำที่ได้มาทำงานกับพอร์ชอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่ถ่ายละครไปก็เลยไม่ได้เจอกันเลยเท่าไหร่อะค่ะคือจุ๋ยไม่ได้จุ๋ยไม่ได้ซีเรียสเลยนะกับการออกงานคู่กับใครสักคนอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ในวงการเรายินดีรับงานทุกๆคนค่ะคือเขาเป็นคนเหมือนเขาเป็นคนคุยเก่งอะไรเงี้ย
ส่วนทางด้านของหนุ่มพอร์ชศรัณย์ที่ออกอาการดีด้ามีความสุขเอามากๆกับการออกอีเวนต์ในครั้งนี้ ก็ได้พูดถึงความรู้สึกว่าเป็นงานอีเวนต์คู่กับสาวจุ๋ยครั้งแรก แต่ก็ชิวๆและทำงานเต็มที่ โดยสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ที่หลายคนกำลังลุ้นอยู่นั้น หนุ่มพอร์ชบอกได้ว่าเป็นไปได้ยาก เพราะว่าเราเป็นแค่เพื่อนกัน แต่ยังได้ทิ้งท้ายชมสาวจุ๋ยว่าเป็นคนสวยมีเสน่ห์ แถมยังมีคนชอบสาวจุ๋ยอีกเยอะแยะ ส่วนเรื่องหัวใจนั้นเจ้าตัวคิดว่าการจะคบกับใครควรจะคุยและศึกษากันไปนานๆไม่รีบร้อนค่ะ
อ๋อครั้งแรกฮะสบายสบายชิวๆฮะผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะงานก็คืองาน <laughs> ไม่ไม่กลัวครับผมเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอย่างที่บอกครับมันก็คืองานงานหนึ่งนะก็ไม่ซีเรียสว่าเป็นข่าวแล้วจะจะไม่ต้องมาออกงานอะไรอย่างงี้ครับก็เป็นเพื่อนครับผมก็เป็นแบบว่า คือก็คุยแชร์กันอะไรอย่างงี้แต่ไม่มีอะไรก็แบบมีอะไรปรึกษามากกว่า เพราะว่าเขาอยู่วงการมานานกว่าอะไรอย่างงี้ครับโอ้โหเป็นไปได้ยากมากครับผมเขาเป็นคนสวยนะเป็นคนแบบว่าหน้าไทยมีเสน่ห์ คนชอบเขาเยอะนะ จริง ๆ คนชอบเขาเยอะครับผมว่าอย่างที่บอกเรามีเวลาศึกษาคนอีกเยอะ เราก็ไม่ต้องรีบก็ไม่ได้ปิดนะฮะ เปิดมากเลยเนี่ยแต่ไม่มี
ดูหน้าตาเปี่ยมสุขกันขนาดนี้แถมหนุ่มพอร์ชยังแอบทิ้งท้ายว่าสาวจุ๋ยนั้นมีคนชอบเยอะแยะ แต่พอถูกถามว่าเจ้าตัวเป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่ กลับพูดเปลี่ยนประเด็นไม่ยอมตอบตรงๆซะงั้น งานนี้ชักจะยังไงยังไงแล้วสิคะ เพราะตอนนี้ปากก็บอกว่าเป็นแค่คนที่สนิทกันมาก แต่อย่างที่สุภาษิตไทยแท้ว่าไว้รักแท้แพ้ใกล้ชิด พูดแบบนี้สุดท้ายแล้วก็ลงเอยด้วยเยอะแยะเห็นกันหลายคู่มาแล้วล่ะค่ะ